สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ และในช่วงนี้นะคะครูก็จะอยู่ที่แปลงสาธิตการเกษตรนะคะ ของโรงเรียนวัดทองทั่วนะคะ ด้านซ้ายมือนักเรียนเห็นไหมคะ ดอกสีม่วงตรงนี้ก็เป็นอัญชันนะคะ ที่พวกเราเนี่ยได้นำมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ของโรงเรียนนะคะ ตรงในส่วนที่ถัดออกไปนะคะเนี่ยก็จะเห็นเป็นแปลงเกษตรนะคะ ที่ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงกำลังลงพืชไว้นะคะ ก็จะมีพวกผักบุ้งกับคะน้านะคะ ที่ได้ลงปลูกไว้แล้วนะคะ ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ และในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มารู้จักวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวแบบง่ายๆกันอีกเช่นเดิมนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ อุปกรณ์ที่เรายังใช้อยู่นะคะ ก็มีบัวรดน้ำใช่ไหมคะ เป็นช้อนปลูกนะคะ และนี่ก็คือเป็นดินนะคะ ที่ผสมแกลบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นกระถางนะคะ เป็นฟองน้ำฟองน้ำที่ครูเคยบอกไปก็คือจะใช้เป็นตัวรองเพื่อไม่ให้ดินไหลออกจากก้นกระถางนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้สาธิตการปลูกตะไคร้ไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะนำพืชในห้องครัวเราเนี่ยที่อยู่ในรอบบ้านเราเนี่ยก็คือหัวหอมเนี่ยนะคะ มาใช้ เป็นตัวในการปลูกพืชสมุนไพรในชั่วโมงนี้นะคะ อ่ะนักเรียนจะเห็นว่าครูมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นขวดน้ำนะคะ ที่เราเนี่ยดื่มน้ำแล้วไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็นำขวดน้ำตรงนี้นะคะ มาตัดนะคะ พอประมาณนะคะ ให้เหมาะสมกับต้นพืชนะคะ แล้วก็เจาะรูด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นได้ไหลเวียนลงสู่ข้างนอกไม่เพื่อไม่ให้ต้นพืชได้น้ำมากเกินไปนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เราได้กระถางแล้วนะคะนักเรียนเราก็นำดินนะคะ ที่ผสม แกลบแล้วผสมปุ๋ยแล้วนะคะ บางส่วนใส่ลงไปนะคะ นำต้นหอมมานะคะนักเรียนถ้าต้นหอมของนักเรียนเนี่ยมันแห้งเกินไปนะคะ เราก็นำต้นหอมเนี่ยไปแช่น้ำไว้สัก1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นำมีดนะคะ ตัดที่ด้านหัวหอมแล้วก็ปลายต้นหอมนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เอาใส่ไปในดินนะคะเรียนแล้วก็โรยดินนะคะโรยดินที่ผสมเนี่ยไว้รอบๆอีกส่วนหนึ่งนะคะ อย่าให้ทับหัวหอมมากเกินไปนะคะนักเรียนนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ วิธีการปลูกพืชสวนครัวในบ้านเราเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ไปใช้กับการปลูกวิธีอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือหรือจะเป็นต้นพริกนะคะ แบบนี้นะคะ ประโยชน์ของการที่เราปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยประหยัดรายจ่ายนะคะ ถ้าเกิดมันมีมากนักเรียนอาจจะนำไปขายนะคะ เป็นการสร้างรายได้ เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ ประยุกต์เข้ากับในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ และในช่วงนี้นะคะนักเรียนสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดอยู่ นักเรียนจะออกไปไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ สวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมืออาจจะเป็นล้างด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ เวลารับประทานอาหารก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ